รู้สึกยังไงบ้างกับงานนี้ครับ
ก็รู้สึกชอบค่ะเวทีใหญ่มากแล้วก็สถานที่จัดดี กรรมการเลิศทุกอย่างดีหมดเลยชอบ
แล้วอยากให้มีงานรูปแบบนี้ไปขึ้นอีกไหมครับ
อยากค่ะรู้สึกว่าทุกคนต้องการเหมือนกันเนาะก็อยากให้มีไปเรื่อยๆค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับงานวันนี้ครับ
รู้สึกดีรู้สึกแบบสนุกดีกับงานนี้เพราะว่ามันเป็นงานที่เราก็รู้จักเนาะเพื่อนเราก็เป็นคนจัดแล้วก็ทำงานได้ดีแบบว่าดูแลแบบเรื่องเวลาอะไรได้ดีครับสนุกดี
แล้วอยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้น อีกไหมครับ
ควรมีอยากให้มีบ่อยๆเพราะว่า เราก็เด็กเต้นอะเนาะเราก็อยากได้แบบงานเต้นบ่อยๆแบบมันก็มาจอยกันมันแบบเราเด็กเต้นเราได้มาเจอกันงานเต้นอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีอยากให้มีอีกเรื่อยๆ
กับงานวันนี้ครับ
ก็งานวันนี้ก็รู้สึกว่าจัดการค่อนข้างเป็นระบบเรียบร้อยดีแล้วก็ บริเวณจัดงานอ่ะค่อนข้างจัดเตรียมไว้ให้น้องๆที่มา cover ที่เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วก็การจัดงานก็คือดีค่ะ
แล้วอยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นอีกไหมครับ
ได้มีเยอะๆเลยก็ดีเพราะว่ามันเหมือนการแบบว่าให้พื้นที่ให้เด็กที่ชอบเต้นเนี่ยมีพื้นที่ในการมาปล่อยของมาแสดงศักยภาพค่ะ
น้องรู้สึกไงบ้างครับกับงานวันนี้
ค่ะก็ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าก็เป็นงานจากคณะ MUPA ใช่ไหมคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่คณะเรามีการจัดงานแบบนี้ค่ะแล้วก็ ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็ น้องอยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นอีกไหมครับ
อยากค่ะอยากมากเพราะว่า น้อยมากค่ะที่มีงาน Cover Dance ใน ชลบุรีค่ะ ก็เลยอยากให้มีอีกค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้แล้วก็เราก็เป็นคนบางแสนอยู่ในนี้ด้วยนะคะมันเดินทางง่ายแล้วก็สะดวกค่ะแล้วก็อยากให้มีมากๆเลยค่ะ
พูดถึงที่มาของ HEARTBEAT K-POP Cover Dance ครับ
ค่ะก็โดยส่วนตัวหนูเองนะคะ มีประสบการณ์ด้านการประกวด cover มาบ้างค่ะ เพราะว่าหนูเป็นเด็ก cover นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอีก 3 คนเนี่ยเขาก็ชื่นชอบในด้าน K-POP ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ Senior Project นี้ค่ะ
โอเคไปทางโปรดิวเซอร์บ้างนะ ความกังวลใจแรกครับเพราะว่าจะจัดงานประกวดขึ้นมามีอะไรบ้าง
สิ่งที่หนูกังวลใจนะคะก็คือเรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินในการจัดงาน เรื่องแบบ ทีมงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ แบบตอนแรกกลัวจะหาไม่ทัน
แล้วเรามีการแก้ปัญหาไงบ้างครับดิวแก้ปัญหายังไง
การแก้ปัญหาใช่ไหมคะ การแก้ปัญหานะคะก็คือปรึกษาอาจารย์ค่ะ แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับพวก เรื่องการหาสปอนเซอร์ แล้วก็เรื่องการหาสถานที่การทำเอกสารค่ะ
อยากพูดถึงการร่วมงานกับเซ็นทรัลศรีราชาในเรื่องของด้าน production ตรงเนี้ยเขาช่วยเหลืออะไรเราบ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วมันทำให้ความกังวลใจของเรามันหายไปยังไงบ้าง
ที่ได้ร่วมงานกับเซ็นทรัลศรีราชาใช่ไหมคะ คือเรื่องความกังวลใจที่หนูหมดไปก็เรื่องแรกก็คือเรื่องสถานที่ เพราะว่าเขาให้หนูแบบใช้แบบฟรี แล้วก็เขาจะมีของมาให้ก็จะมีเวที โต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยเขาสนับสนุนหมดเลยค่ะ แล้วก็ทางห้างช่วยเรื่องการประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ ก็จะมีผ่านเพจของทางห้างเอง แล้วก็ ช่วยติด โปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภายในห้างด้วย ประมาณนี้ค่ะ
งานประชาสัมพันธ์ของเราฮะเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำงานการประกวดเต้น cover dance ครั้งนี้
ในส่วนของประชาสัมพันธ์หนูก็ได้เตรียมแผนเอาไว้ค่ะ ตั้งแต่แรกเลยว่าจะลงอะไรบ้าง ของเดือนหนูลงไปตั้งแต่เดือนเมษาแล้วก็เลยแบบแผนมาถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ ก็มีการแชร์ไปทางกลุ่ม Cover Dance ด้วย แล้วก็ทำให้แบบมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นได้เรียนรู้เรื่องการมีคอนเทนต์มากเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีลงใน TikTok แล้วก็มีลงใน Instagram แล้วก็มีพวก คำถามแบบว่าให้เริ่มสนุกกับทางผู้เข้าแข่งขันด้วยค่ะ ประมาณนี้
นี่เดี๋ยวใครตอบก็ได้อยากรู้ว่าการเรียนการสอนตลอด 4-3 ปีที่ผ่านมาจนปีนี้เข้าปี 4ความรู้ที่ได้จากในหลักสูตรเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการให้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าดีลกับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นในงานนี้ยังไงบ้าง
ก็จากที่ได้เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วก็มาถึงตอนปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้เรื่องการทำอีเวนต์การประชาสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องการจัดงานตั้งแต่ต้นจนจบว่าต้องทำยังไงค่ะ ว่าแบบต้องวางแผนแบบไหนตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ค่ะ แล้วก็ เรื่อง
แล้วก็มีเรื่องที่สอนทำพวก artwork อะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ก็เขาจะสอนทั้งพวกวิดีโอแล้วก็ มีแบบเป็นโปสเตอร์ด้วย สอนว่าต้องทำยังไงใส่เนื้อหาอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ทีนี้ พูดถึงที่ปรึกษาหน่อยอาจารย์ณัฐนันท์เอื้อสิงห์ฮะว่ามีส่วนช่วยในงานนี้ยังไงบ้าง
อาจารย์ที่ปรึกษานะคะช่วยเรื่องเอกสารในทุกๆรอบที่ต้องมาคุยกับทางห้างอะค่ะหรือแบบ หนูทำเอกสารไปก่อนแล้วก็จะไปให้อาจารย์เขาช่วยดูตรวจสอบว่าแบบนี้ได้ไหมถ้าคุยกับทางห้างหนูต้องใช้อะไรบ้างเอกสารมีตัวไหนบ้างหรือแบบสปอนเซอร์ที่หนูจะเอาไปคุยก็จะเป็นเอกสารตัวไหนบ้างหนูต้องผ่านทาง คณะก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อใช้ตามของมหาลัยกับตาคณะเพื่อให้ถูกกฎหมายอะค่ะ
โอเคทีนี้มาที่ข้าวเจ้าหรือว่าจีก็ได้ พูดถึงการจัดงานครั้งนี้หน่อยว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างทั้งสิ่งที่เราทำได้ดีแล้ว หรือว่าสิ่งข้อผิดพลาดจากงานนี้เราคิดว่าในอนาคตเราจะเอาไปใช้ ต่อไปยังไงได้บ้าง
ก็สิ่งที่ได้จากงานนี้ก็คือมันแทบจะแบบพูดออกมาไม่หมดเลยอะค่ะ เพราะว่าเราเริ่มทำเองตั้งแต่ต้นจนจบ เรามีแค่ที่ปรึกษาคอยปรึกษาค่ะ แต่ว่าเราสี่คนเป็นคนตัดสินใจหลักในการดำเนินการ ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเอกสารติดต่อกับคนนะคะ หนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าในอนาคตถ้าหนูได้ทำงานหนูก็คงจะมีประสบการณ์ตรงเนี้ยไป ทำให้หนูอะ เข้าใจในการทำงานในอนาคตมากขึ้นค่ะ
ที่ได้จากโปรเจกต์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือเรื่องการจัดสรรเวลาแล้วก็การจัดการคน การจัดการทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราควรทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีฝ่ายไหนที่จะต้องอยู่ตรงไหนบ้าง ประมาณนี้ค่ะ
ทีมหรือว่าไอ้ยุ้ยมีอะไรอยากแชร์ไหมจากงานนี้ที่ได้ไอ้นี่มา
ก็ได้ประสบการณ์ก็ส่วนตัวหนูแล้วก็มีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างที่หนูแบบต้องเอากลับไปแก้ไขแล้วปรับปรุงค่ะก็แบบเรื่องประสานงานแบบช้าเกินไปอย่างเงี้ยหนูเป็นแบบก็ต้องไปแก้ไขในอนาคตว่าห้ามผิดพลาดเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนหนูได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการทำพวกโปสเตอร์ไวนิลอะไรพวกนั้นนะคะเพราะว่า ตอนออกแบบหนูไม่มีประสบการณ์เรื่องการออกแบบเกี่ยวกับพวก K-POP หนูทำไปมันก็อาจจะยังแบบไม่ค่อยถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทางห้างช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ก็จะไปปรับปรุงเรื่องการทำพวกโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวก artwork ให้ดีขึ้น
อืม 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 โครงการ HEARTBEAT K-POP Cover Dance Eastern Contest นะครับว่าการทำงานกับนิสิตสาขาการจัดการผลิตสื่อวัฒนธรรมสร้างสรรค์เนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับเขามีอะไรที่เขาได้เรียนรู้บ้างหรือว่ามีอะไรที่เขาสามารถเอาไปปรับใช้ในอนาคตได้บ้าง
โอ้ยจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ตอนแรกเนี่ย พอนิสิตบอกว่าจะทำงานแบบประกวดเต้น cover dance แล้วเขาก็แอบไปคุยกับ พี่ๆฝ่ายการตลาดของเซ็นทรัลศรีราชาแล้วก็ตกใจเพราะว่าจะทำอะไรนะ จะทำประกวดเต้น แล้วเขาก็เอาขนาดห้อง เนี่ยศรีราชาฮอลล์มาให้ดูมันใหญ่มาก แล้วตอนนั้นก็จินตนาการไม่ออกว่าพวกเขาจะต้องจัดการยังไง เพราะว่าพอถึงเวลาที่จะต้องทำงานแสดงว่าเขาสนใจทำงานประเภทอีเวนต์ แล้วมันต้องใช้เงินใช้คน ใช้การประสานงานมากมายเลย แต่ว่า ก็ถูกให้หลักสูตรเนี่ยมอบหมายมาให้มาดูว่าเรารู้แต่เราในใจเรารู้สึกว่า จริง ๆ มันจะเป็นไปได้แหละเพียงแต่มันต้องดูว่า ตัวโปรเจกต์อะจะทำแค่ไหนกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร แล้ว เรามีของอะไรในคณะ หมายความว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้ในการทำงาน และ ที่ห้าง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาเขาอนุเคราะห์อะไร แต่พอนิสิตทำงานไปแล้วอะถามว่ายากไหมอะมันมีความยากในตัวมากเลย เพราะว่าหนึ่งก็คือ การจะออกมาทำงานโดยที่ปล่อยให้นิสิตมาทำงานกับลูกค้า เราขอเรียกว่าลูกค้าเลยเนาะเพื่อจะมาดูความต้องการ แล้วก็มาดูว่าโอเค ความต้องการทางการตลาดของห้าง เขาก็สนใจที่จะทำให้เกิดกิจกรรมในพื้นที่ของห้างด้วย นั่นแหละ อันนั้นอ่ะเราว่าสิ่ง ที่น่าสนใจคือ การที่พวกเขาเข้ามาคุยโจทย์ แล้วกลับมารายงานให้ทราบบนโต๊ะ คุยกันอะไรที่มันเป็นไปได้และอะไรที่เป็นไปได้ แล้วเลือก อันนั้นแหละครับ แล้วก็ดู limit ของนิสิตแค่ไหน ส่วนตัวโปรเจกต์เวลาเขาเขียนมาเราจะแนะนำอย่างเช่น จะทำในภาคตะวันออกหรอ ลองปรับชื่อขึ้นไปไหม ปรับชื่อเป็นภาคตะวันออกอ่ะเป็นแบบ Eastern Contest ไปเลยไหม เผื่อว่ามันจะเกิดขึ้นครั้งที่2ได้อีก เพราะว่านี่คือแบบอยู่เป็น pioneer พวกเขาก็เป็นกลุ่มแรกของหลักสูตรที่ สนใจลงมือที่จะทำครีเอทีฟงานด้านอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ว่าสิ่งที่ยากอันหนึ่งที่เห็นก็คือว่า เราว่ามันจะเป็นเรื่องฝีมือ เรื่อง craft เช่นเขามีทักษะของเขาเฉพาะ แต่พอว่ามันจะต้องทำงานทั้งโปรเจกต์อ่ะมันไม่ได้มีคนคนเดียวที่สำเร็จได้อ่ะเขามีโปรดิวเซอร์มีคนทำเรื่องการเต้นอ้อลืมบอกไปว่าสิ่งที่ดีคือเขามี passion เรื่องการเต้น cover เพราะว่าเขาเต้น cover เป็น เขารู้สึกว่าเขาหยิบอันนี้มาก่อน แล้วก็ เอ๊ะ ถ้าฉันเป็นอันเนี้ยมันน่าจะทำให้เอา passion drive ทำให้แบบงานมันเกิดขึ้นได้ นั่นแหละก็คิดว่ามันมาจากอันนี้แหละ แต่สิ่งอย่างที่บอกพอสิ่งที่ยากปุ๊บ พอกลับไปบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรที่เป็นไปได้อะไรที่เป็นไปไม่ได้ แล้วทางห้าง จริง ๆ ทางห้างน่ารักช่วยนิสิตเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่นิสิตไม่มีก็คือว่าเขาไม่ยอมเขาไม่ได้ไปหาทีม เช่นทีมออกแบบอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจะเห็น งาน artwork ข้างหลังเราคิดว่าเป็นเรื่องดีที่พี่ๆเขาก็สอน เพราะฉะนั้นพี่ๆที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาในฝ่ายการตลาดฝ่ายเนี่ยครับเขาช่วยน้องออกแบบ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเพราะว่าเขาก็เวลา feedback เวลาคุยหนึ่งครั้งเอางานมารายงานเนี่ยครับก็จะบอกว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ แล้วก็จุดดีอันนึง ของหลักสูตรการจัดการผลิตสื่อที่เราได้มาเป็นที่ปรึกษาแล้วเห็นจากการทำงาน ก็คือว่า จริงๆเขาไม่ต้องเหนื่อยเรื่องแสงสีเสียงเรื่องระบบ เพราะว่าคณะ มีคนทำงานด้านนี้อย่างแข็งแรงเพราะฉะนั้นเวลาเซตง่าย แต่สิ่งหนึ่งคือเวลาจัดอีเวนต์แบบนี้ปุ๊บสิ่งที่ดีคือ มันจะมีอันเนี้ยครับ มันจะมีกล้อง มันจะมีทีมถ่ายรูป มันจะมีทีม production เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสร้างอีเวนต์นี้ขึ้นมาในมหาวิทยาลัยเกิดทำอีกหรือใครจ้างมหาลัยทำสิ่งที่จะได้คือมันจะมีช่างภาพ มันจะมีภาพที่สามารถแบบถ่ายให้ในการประกวด แล้วก็เอาไปแบบเอาไปใช้ได้อะไรเงี้ยแล้วว่ามันเห็นสิ่งนี้ แล้วก็ ถึงแม้ว่าตอนทำงานมันอาจจะมีความ นิสิตต้องมีความพยายามเราเองก็ ยังไม่ได้ไว้ใจ เพราะว่าเราเดาได้ว่าอะไรบ้างที่มันจะเกิดขึ้น พอจะเดาได้ว่าอะไรเป็นปัญหา แต่ว่าจากบนโต๊ะจนกระทั่งถึงวันที่จะผลักออก มาที่ไซต์งานแบบนี้ครับ เอกสารต่างๆอ่ะเสร็จขอตรวจ proof ก็วินาทีสุดท้ายอ่ะแม้กระทั่งรายละเอียดในประกาศในเกียรติบัตรอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับก็เปลี่ยนช่วยนิสิตประสานเรื่อง พอเราอยู่ที่ศรีราชาความเป็นท้องถิ่น เราก็อยากจะเชื่อมโยงกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอะไรเงี้ยก็ต้องรบกวนคุณวิทยาคุณปลื้มท่านก็ ให้ถ้วย หมายความว่าก็มอบให้ใช้ชื่อท่านว่า ท่านวิทยาคุณปลื้มเป็นผู้ให้ถ้วยรางวัลนี้อะไรเงี้ยจริง ๆ ก็หวังว่ามันทำครั้งที่หนึ่งแล้วมันน่าจะเกิดขึ้นได้อีก เพราะว่า พอทำแล้วเห็นนะว่า มันมีกลุ่มที่เป็น cover ที่กรุงเทพมาด้วยอะไรเงี้ยก็จะเห็นความต่างของการที่แบบพอมันอยู่ใน culture ที่มันแข่งขันสูงๆแล้ว skill ฝีมืออะไรเงี้ยมันเห็นอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้หรอกมันเป็น culture หนึ่งแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันทำรายได้ให้กับชุมชนเล็กๆและทำคนเข้ามาในห้างอะไรเงี้ยแล้วว่ามันนิยมมากในประเทศนี้อะไรเงี้ยก็จริง ๆ ต้องยินดีกับนิสิตด้วยฮะ